ไก่แม่ไข่ไปคู่คู่ได้ให้ออก อุ้มไก่ไปคู่แล้วมันสำคัญแล้วอุ้มไปตกไข่ อุ้มไปพักพักแล้วค่อยได้ออก ไอกับพ้อง
ไม่
อย่าไอ
ตำตำมะม่วงเตียงก่อน สวัสดีค่ะ เฮ้พบกับช่อง LoveLy Time Channel ตามน้ำมารีวิว วันนี้เราจะมารีวิวส้มตำกันนะคะ กับคุณแม่ด้วยค่ะ เย้ยายจ่อยผักบุ้งหวานค่ะ
เย้เย
เย้้วันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะคะ เราจะแบบฟรีสไตล์อยู่บ้านค่ะ ใส่เสื้ออย่างย้าย
กระลง
<laughs> เสื้อมาก็โล่งดิโอ
จะมากระลง้
ยเป็นเป็นเป็นฝาแฝดค่ะ วันนี้เป็นฝาแฝดเป็นแพ็คคู่ค่ะ
มากระลงผู้เฒ่า
อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่คือจะมีส้มตำนะคะ มีแคบหมูแล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ข้าวเกรียบกุ้งทานกับส้มตำตำป่าจัดจ้านในย่านนี้ที่ลงในช็อตไปนะคะ แล้วนี่ก็คือผักเอามาจากสายย้ายผักเก็บมาจากสาย
ผักเอามาจากข่อยปลูกอันนี้ผักบุ้งข่อยปลูกเด้อนี่เด้อ
โอ้เอามาจาก โอ้
อันนี้ผักขาข่อยก็ปลูกเต็มหัวบ้านอยู่
โอ้เก็บมาจากข้างล่างบ่
โอ้ยมีแต่ข้างล่างรอบบ้านรอบบ้าน
อันนี้ยังอ่ะ
อันนี้ก็ผักกวางตุ้งข่อยปลูกคือกันกระจ้อนกระจ้อนกระจ้อนข่อยปลูก
กวางตุ้งกวางตุ้งแต่ อ๋อ อันนี้เอาบักยมใบบักยมเอามาเฮ็ดหยัง
ยอดบักย่อมก็ข่อยปลูกหน่วยเป็นตลอดปีอยู่
เอ้า ใบบักยมดิบกินได้อยู่ติ
โอ้ยของแซ่บ
วิตามินสูงวิตามินเอ
จะเอาตีเอารสชาติเป็นจังไดใบบักยมดิบกินได้
โอ้ยหวานอร่อยกรอบ
รสชาติ ไว้ <laughs> ใบบักยมหวานมาสั่นมัน
กรอบกรอบมันมัน
โอ้มันมันมันเนาะอ่ะค่ะ
กรอบกรอบมันมันผักขากับกรอบกรอบมันมัน
จ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยบอ
มิแต่บ่ได้ซื้อมิแต่ของเจ้าของ
เอาอะไรอย่าง <laughs> แมงวันอยู่ในบ้านบ่แมงวันบ่มี <laughs> มากินเลยบอลุยเลยบอ
ลุยเลย
โอเคค่ะลุยเลยค่ะ
เออ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
มาเด้อ
มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ไปค่ะ กินเลยจ้ะ ตุ๋ยเลยยาย
กินเลยคุยแล้วมือเราคุย
เอามือเอาเอาซอนมาให้คือบ่ใส่ซอน
เอาก็ใส่มือเถอะเนาะ
เอาตีถนัดกว่าตีมาจ้า นี่เบิ้ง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 อู้นี่ส้มตำซีแซ่บที่สุดในย่านนี้นะจ๊ะ เอ้
ก็กินผักวะ
ย กินกับข้าวเกรียบจ้ะ
กินผักแล้ว
อุ้ย <laughs> อะไร โอ้ย
ผักขาแล้วเหรอ
ซ้อนดีกว่าอีสานใส่ซ้อนก่อนเด้อเธอ
ผักขาตัว
อืม
อืม นั่นคือผัดหมี่เนี่ย
กินดิบได้ยุติผักคามไหม
กินดิบแซ่บวิตามินสูงวิตามินเอ
อืม ของคุณไหนคุณแม่หวนเนาะส้มตำแม่หวนนี่แซ่บแซ่บแซ่บตลอดเลย
จ้า
ไม่เคยผิดหวังเลย
ผักขา
อืม
ตะอองตะอมของเจ้าของถูก
อืม ตำป่านะจ๊ะตำป่า อืม เอามือกันลองมึงต้องใบบักยมเนี่ย ใบบักยมนะค่ะ อืม มันมันมันนะยายเนาะบักยมใบบักยมดิบไหม
มันก็แซ่บ
อืมอืมอืมอ๋อกินครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย อืมแซ่บคือกันได้นี่
อันนี้ก็ผัก
อืม
กระจ้อนปลูกเองกินเลย
ทำไมเขาเรียกผักกระจ้อนไม่เป็นผักเอ็มผักกวางตุ้งเพื่อนผักกระจ้อนอ่ะ
ผักกวางตุ้งผักกระจ้อนได้หมดละ
เอาจีอืมภาษาอีสานมาละคำสองคำด้วยค่ะเธอ <laughs> อืมแซ่บจ้ะเนี่ยแคบหมูเนื้อนะแซ่บไม่ไรขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ
มือแซ่บอ่ะ
อืม อืม ผักบุ้งยายใส่ผักบุ้งหวาน หวานสมชื่อไหม
โอ้ยหวานตัวเนาะ
<laughs>
มันแต่สิปลูกใช้ยาเรียกผักบุ้งหวานเด้อ
เป็นยังค่อยหวาน เอาน้ำตาลให้น้ำเดี๋ยว
บ่ได้ใส่มันก็หวานดอก
โอ้ยเธอเป็นคนหวานบ้างงั้นเถอะ <laughs> กวางตุ้งจ้ะ บ้านเราเป็นบ้านกินผักนะจ๊ะ ชอบทานผักมากนะยายเนาะ
แม่นแล้วกินแต่ผักบ่อยู่
อืม ทานผักจะดีนะ มันมีโรคเนาะ มันมีโรคมันมีภัย
แม่นแล้ว
ร่างกายแข็งแรงจ้ะ
ผักกับผักเจ้าของแม่อือ
อืม ผักก็ปลอดสารพิษเนาะ
อืม
ปลอดสารพิษ ไม่ใช่บ่ใช่อย่างให้ตะขิงวัด <laughs> ถ้าอย่างใส่ใจ
กินงัวกับบ่ใส่ ใส่ใจล่ะ
ใส่ใจอย่างเดียว <laughs> แซ่บหลาย เอาญาติกันกินละบัดนี้เฮา
แซ่บหลายจ้ะ
อืมครับครับ
ว่าโอ้
อืม
สุดยอด
กินคำปมเถอะเธอ <laughs> อืมลองบังดูเป็นยังไงผักขาผักอีหยัง
ผักขา
ผักขา
ชะอม
พูดผักพูดเพราะ ผักขา
ผักชะอม
<laughs> อ่าแซ่บอืมแซ่บทำไมย้ายหน่อยใช่สิ
กินบ่ทันได้อิ่มอยู่
ให้เบอร์
มันแซ่บอยู่
แซ่บอยู่เอาอีกป่ะเนี่ยสักทงป่ะหนูพอยัง
บ่ส่ำนี้พอดี
กำลังพอดีเนาะ
แม่นแล้ว
สองคนกำลังอิ่ม
แซ่บกะด้อ
อืมวันนี้ก็เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ก็คือน่ากลัวมากยอดพุ่งทุกวันเลย
เบิ่งเด้อ เออไปไสกันลืมอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเด้อค่ะ
อืมเนาะแอลกอฮอล์พร้อมเนาะ
แอลกอฮอล์พกไปนำเด้อคือยายจอยอะ
อืม อืม อืม
ขนาดหน้ากากอนามัยพกใส่ใต้เบาะรถพุ่นเป็นกล่องพุ่นเด้
อืมคือดีแท้เธอ
น้ำยาฉีดมือกับพกเส้นหนารถเวลาไปขายผักก็เอาเส้นหนารถไปพร้อม
อืม อืมดีมากดีมาก ดีมาก อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้น้ำด้วยนะคะ คลิปนี้อยากจะได้สักสองร้อยไลค์นะคะเพื่อนๆถ้า
เดี๋ยวใจอยากได้เป็นหมื่น
เอาล่ะเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้เนาะอืม
เป็นแสนก็ได้เยอะค่ะ
อืมเพื่อนคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะว่าจะให้ทำอะไรในคลิปต่อไปนี้คือเดี๋ยวน้ำจะทำให้เลยค่ะ
ประทาเด้ออย่าลืมยายเด้อลูกหลานเด้อ
อืมแต่คลิปนี้ขอสักสองร้อยไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปให้ยายจ่อยมาออกกล้องหลายๆเนาะ
แมน
อืมใครอยากเห็นยายจ่อยก็กดให้ยายจ่อยเยอะๆในเด้
ออก คนไหนยายจอยหลายๆยายจอยก็จะได้ออกดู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 ออกหลายๆเด้อ
อ สนุกปะ
มวนอยู่
<laughs> มีแฟนคลับขอบคุณแฟนคลับ
ขอบคุณเด้อแฟนคลับทั้งหลายเด้อ
อืมแฟนคลับอืมขอบคุณแฟนคลับทั้งหลายนะคะ ที่มารับชมแม่ลูก
อะไร
แม่ลูกสายฮา
หักหักยายหลายๆเลยเด้อ
<laughs> แม่ลูกสายฮานะคะ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆ จากรอบโลกเลยค่ะทุกจากเวียดนามจากออสเตรเลียจากทุกที่เลยค่ะ
รอบโลก
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มารับชมเป็นแรงใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ น้ำชอบอ่านคอมเมนต์แต่ตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ตอบช้าแต่ก็ตอบทัวร์นะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เหงาขี้เหงา อยากมีเพื่อนเยอะๆค่ะ ถ้าได้สนุกสนุกกันคุยกันนะคะ ชอบมากเลยค่ะ
คอมเมนต์มาหายายจอยนะคะแต่ยายจอยพิมพ์บ่เป็นหรอกจ้ะ
<laughs>
บ่เป็นอยู่เฮ็ดบ่เป็น
อืม
แล้วโหล
อืม เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้เก่งนะคะนี้เก่ง อ่านแฟนคลับ คอมเมนต์มาหายายจ่อยก็ขอบคุณมากนะคะยายจ่อยเป็นชอบมากบ่ขอบคุณเพิ่นบ่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ทานไม่หมดเลยอะยายอิ่มยัง
บ่อิ่ม
<laughs> อิ่ม ก่อนถ่ายทำทำไงก่อนนะเมื่อกี้กินอะไรไปแอนตาซินคนละสองเม็ดบอก
เป็นตาซิ่ง
<laughs> กลัวแสบไส้กลัวแสบท้อง ป้องกันไว้ก่อน งั้นเดี๋ยวหัว วิ่งเข้าห้องน้ำจุดๆเลยค่ะ
ผู้ใดว่ากินบ่รู้หรอกว่ามันแซ่บปานใด
แฟนคลับแฟนคลับ YouTube YouTube
แฟนคลับ YouTube เด้อมากินเด้อผู้ใดมากินบ่รู้
มากินกับยายเด้อ
มากินกับยายเด้อเด้อครับเด้อ
<laughs> ตอนแรกนะคะ แบบให้ถ่ายไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรก็ไม่รู้แต่นี้คือแบบบอกว่ามีแฟนคลับมาคอมเมนต์ยายมาคุยแบบว่ามาชมยายชอบมันนี้คือเมื่อไหร่จะถ่ายเมื่อไหร่จะถ่ายอยากถ่ายอีกอยากมาเจอแฟนคลับอีกอยากให้แฟนคลับ
เออยายก็อยากทันสมัยเนาะ
<laughs> ก็เลยดีใจยายชอบค่ะยายชอบคอมเมนต์มาเยอะนะคะแต่จอยชอบมักบ่
มักอยู่
happy ป่ะค่ะ
Happy birthday
<laughs> Happy to you
แล้วก็ดูดูสิเขาเอิ้น บ่รู้แล้ว
happy หลายเด้อ
Happy หลายเด้ออีหลีดอก
อืม thank you ได้มีฝรั่งมาชมผมมีฝรั่งคนมาชมผมอืม
เจ้า thank you เด้อฝรั่งเด้อ
thank you very much
thank you ฮาลิมาด
<laughs> thank you very much <laughs> จุ๊บจุ๊บ
thank you ฮาลิมาจุ๊บจุ๊บเด้อ ฮัลโหล
<laughs> ว่าภาษาอังกฤษได้ปะ
ว่าบ่ได้จะคำ ฮัลโหล
<laughs> Yes no okay thank you บ่
thank you โอเคได้แค่นี้ล่ะ
<laughs> อืม
แต่เรียนจบป สี่หนึ่งเนาะ
อ่ะงั้นจะปอใดนะ
ป สี่
เอาใกล้แรกออกบ่ล่ะ
เอาไก่แม่ออกอยู่ไก่แม่ไข่ไปคู่คู่ได้ให้ออก อุ้มไก่ไปคู่แล้วมันขำขันแล้วอุ้มไปตกไข่ อุ้มไปพักๆแล้วค่อยได้ออก มันก็ว่าออกแล้ว
หามันความเป็นสันนี้ดีเดียว
ทำไม แม่นยี่ลีสมัยเจ็ดสิบแปดสิบปีมาแล้วแม่
โอ้ยเอาเถอะเถอะเอาเงินมาดันเราติบ่
เอ้า
เอาเถอะอายุเท่าไหร่
หกสิบกว่าปีแล้วเนาะ
เอาสิอันหกก็หกนี่ยังเจ็ดสิบแปดสิบนี่มันยังหนีเฝ้าไปซ้าย โอ้ยถามโอ้ยโอ้ยอยากหัวอยากหัวควันเลย
อันนี้ก็ได้หกสิบกว่าปีแล้ว
หกสิบเท่าไหร่จ๊ะ
ฮะ
หกสิบเท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบสามแล้วแม่
งานสามที่หกบ่
สามสิบหกแล้วแม่
สามที่หกประสาทอืมเรื่องเมื่อบ่ต้องฝ่าไปแล้วเขาอยู่ตรงนี้ก็สั่นโดนๆเด้อเด้อ
นั่นใช่ป่ะ
อืมแน่แน่
อืมไอกับพ้องนี่
ไม่
ว่าไอ
ตำตำมงเตียงก่อน
เพราะเวียนมันจะเขา
อืมอืมไม่หรอก ไม่ยืดไปใส่ไปเลยออกไปใส่ยักษ์ยา
อยู่ในบ้าน กินอยู่เพราะวันนี้กินอยู่ในบ้านนะ
อืม อิ่มหน่อยนะอิ่มยัง
มีหยังก็เจ็บว่ากินในบ้านบ่ได้ไปออกไปหาหยังดอก
ไม่อิ่มจริง
บ่
ปัดโท แซ่บพักสิเธอ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนเด้อบ่
อย่าลืมกดอะไร อย่าลืมกดไลค์
บ่ขอลาไปก่อนดอกที่มาอีกอยู่สิเรียนอีกอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
ตะไคร้กดตะไคร้
กดกดตะไคร้กดกระดิ่งกิ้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 ง
กดบัก กดบักกะละครั้งเด้อ
กดกระดิ่งหมักกระแรงกิ้งกิ้ง
บักเขาเอิ้นบักละครั้ง
หมักระฆังกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะคะ
นั่นล่ะอย่าลืมเด้อละครั้งเด้อ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
กับช่อง LoveLy Time Channel ตามน้ำมารีวิว
วิวไม่ใช่จอยผักบุ้งหวานเด้อ
เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวด้วยกันตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายยาย บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บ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 
บ๊ายบาย แดงก้ามานิมาศเด้อ
Thank <laughs> you very much เปิดเตียงตับก็เหลือหรอจ้าแซ่บปะยาย
แซ่บ
อืม ไม่เหลือเลยค่ะ
เบิ่งจากหมองนี่รถบ่มีแนวเหลือเหลือแต่ผักอยู่อ้อยอยู่
Hi พบกับช่อง LoveLy Time Channel ตามน้ำมารีวิว
น้ำลายกับพงไม่ได้กินตัว
โอ้แม่ นี่เพิ่งว้าวเขาเปิดก่อนนคร มันจะต้องเทส